สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานทำผงชูรสสูตรธรรมชาติรสหมูหรือไก่ก็ได้นะคะทำง่ายๆใช้เองด้วยวัตถุดิบในครัว เก็บได้นานด้วยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่าย ไม่ใส่สารกันบูด เอาเก็บไว้ใส่ปรุงรสอาหารได้ทุกประเภทเลยค่ะ วัตถุดิบก็เริ่มจากหมูชิ้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เนื้อไก่ก็ได้ค่ะ แล้วก็รากผักชี ตามด้วยแครอทครึ่งหัวแบบนี้นะคะ หัวหอมครึ่งหัว กระเทียม 6 กีบเป็นกระเทียมจีนนะคะ เกลือป่นเล็กน้อย แล้วก็สุดท้ายค่ะพริกไทยเม็ดนะคะ นำเกลือใส่ลงไปในเนื้อหมูแบบนี้ค่ะ เนื้อหมูเจ๊ปานจะหั่นเป็นชิ้นๆบางๆแบบนี้นะคะ คลุกเคล้าเกลือและหมูให้เข้าเนื้อกันค่ะ เตรียมในส่วนของเครื่องเทศนะคะ เอาหอมหัวใหญ่นะคะ มาซอยเป็นแผ่นๆชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาจะนำไปตากแห้งจะได้แห้งง่ายๆนะคะ ตามด้วยกระเทียมจีนนำมาซอยให้เป็นแผ่นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ กระเทียมก็ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อนๆมีกระเทียมไทยก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วหั่นแครอทให้เป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ แครอทก็ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะซอยรากผักชีค่ะ รากผักชีหั่นให้บางๆค่ะ เวลาตากแห้งจะได้ง่ายๆนะคะ นำหมูที่เราหมักเอาไว้กับเกลือนะคะ มาใส่ในตะแกรงแบบนี้ค่ะ แผ่หมูให้เป็นแผ่นๆ เพื่อที่เวลาตากแห้ง หมูจะได้โดนแดดทั่วนะคะ นำพริกไทยเม็ดมาตากแห้งด้วยเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วนำทั้งหมดมาตากแดดนะคะเพื่อนๆ พยายามแผ่ทุกอย่างให้โดนแดดให้มากที่สุดนะคะ จะได้แห้งไวๆค่ะ หรือถ้าบ้านเพื่อนๆไม่สะดวกตากแดด ก็นำทุกอย่างเข้าเตาอบไฟอ่อนๆ เพื่อให้ทั้งหมดแห้งได้เช่นเดียวกันค่ะ ผ่านไป1วันนะคะ ทั้งหมดที่เจ๊ปานตากไว้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แดดแรงๆนะคะ ยิ่งแห้งไวเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเจ๊ปานจะทำให้ทุกอย่างสุกร้อนเพื่อฆ่าเชื้อและทำความสะอาดก่อนนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนๆ นำหมูมาคั่วในกระทะก่อนค่ะ หมูเริ่มร้อนสุกทั่วแล้ว ตามด้วยพริกไทยใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเครื่องเทศทั้งหมดที่เราตากเอาไว้นำมาคั่วให้หอมเลยค่ะ คั่วไฟอ่อนๆ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างร้อนสุกทั่วก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วรอทุกอย่างจนเย็นค่ะ นำทุกอย่างใส่เครื่องบดแบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้เวลาในการบดแล้วแต่เครื่องเลยค่ะ ความแรงของเครื่องก็คือทำให้ทุกอย่างป่นละเอียดแบบนี้ค่ะ เท่านี้เองนะคะ เราก็จะได้ผงชูรสสูตรธรรมชาติทำเองง่ายๆรสหมูหรือจะใช้รสไก่ก็ได้ค่ะ เจ๊ปานก็จะได้ผงปรุงรสเอาไว้ใช้สำหรับใส่ต้มจืดผัดอาหารต่างๆ เพิ่มรสชาติความอูมามิ ความกลมกล่อมให้อาหาร โดยไม่มีอันตรายด้วยค่ะ ไม่ใส่สารกันบูด แล้วก็ทำเองง่ายๆ หาขวดหรือภาชนะมีฝาปิด บรรจุผงชูรสที่ทำเอง ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ รับรองนะคะ เก็บได้นานเลย จะเอาไว้คู่ครัวสำหรับเมนูต่างๆ ทำง่าย เก็บได้นานด้วยค่ะ เก็บคู่กับสามเกลอนะคะ เป็นสามเกลอผงที่ครั้งก่อนเจ๊ปานเคยทำเก็บไว้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ เอาไว้ใช้งานได้ดีมากๆเลยค่ะ วิธีทำสามเกลอผงเจ๊ปานจะเก็บไว้ใต้คลิปนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ผงชูรสสูตรธรรมชาติทำเอง ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ